สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Bike Brands วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถที่หลายคนรอคอย การกลับมาของตำนานที่ถูกปรับโฉมใหม่ในปีนี้ นั่นก็คือ Mitsubishi Jeep J สอง สองพันยี่สิบห้า รถที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว Mitsubishi Jeep J สอง สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่ยังคงเส้นสายความแข็งแกร่งในสไตล์ Jeep ดั้งเดิมแต่ถูกปรับปรุงให้มีความทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดทรงกลมที่ยังคงกลิ่นอายความเป็นคลาสสิก แต่ถูกจัดวางคู่กับกระจังหน้าที่ออกแบบใหม่ให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เสริมด้วยกันชนหน้าที่ดุดันและล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่บ่งบอกถึงความเป็นสายลุยเต็มตัว ในส่วนของเครื่องยนต์ Mitsubishi เลือกใช้ขุมพลังที่ทั้งแรงและประหยัด มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลเทอร์โบ ที่ถูกพัฒนามาให้ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและการลุยทางออฟโรด ระบบขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี ที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ช่วยให้การควบคุมเป็นไปอย่างมั่นคง แม้จะอยู่บนเส้นทางที่ท้าทาย ภายในห้องโดยสาร J สอง สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่น้อยหน้าดีไซน์ภายในผสมผสานความเรียบง่ายสไตล์ดั้งเดิมเข้ากับความหรูหราสมัยใหม่ เบาะหนังคุณภาพสูงระบบแอร์อัตโนมัติหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบความปลอดภัยที่ครบครัน เช่นถุงลมนิรภัยรอบคันระบบเตือนการชนด้านหน้าและกล้องมองรอบทิศทาง สิ่งที่ทำให้ Mitsubishi Jeep J สอง สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นก็คือการออกแบบให้เป็นรถที่ใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะขับในชีวิตประจำวันหรือนำไปผจญภัยนอกเมือง ด้วยช่วงล่างที่ถูกเซตมาอย่างสมดุล ทำให้ทั้งนุ่มนวลและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน ทั้งหมดนี้คือความพิเศษของ Mitsubishi Jeep J สอง สองพันยี่สิบห้า รถที่พร้อมจะปลุกตำนาน Jeep ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งบนถนนยุคใหม่ หากคุณกำลังมองหารถที่มีทั้งความคลาสสิก ความแข็งแรง และเทคโนโลยีล้ำสมัย J สอง สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามช่อง Bike Brands ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวของยานยนต์รุ่นใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมครับ